ทำกันบ้านยังวะ
โอ๊ยกูยังไม่ได้ทำเลย
เอ้ย เอาจานมา จานมาจานมาเฮ้ยจานมาเว้ย
โอ้เล่นกันสนุกเลยนะครับเสียงดังข้างนอกกันเลย
ครับ
มาเล่นให้สนุกค่ะเล่น
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค
สวัสดีครับ
สวัส่ดีครับ
ะ
วันนี้เป็นวิชาที่แต่ละคนนี่น่าเบื่อกันนะ
อาจารย์ทำไมอ้วนจัง
ครับ
ประวัติศาสตร์อีกแล้ว
โอ้ประวัติศาสตร์ชอบจังเลย
ชอบไหมเราชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อพานุเดชครับ
เราชอบประวัติศาสตร์
หนูก็ชอบค่ะชอบแต่ไม่รู้เรื่องเลย
เราชื่ออะไรเนี่ย
สติธร
วันหลังต้องฝึกจดไว้นะลูกนะ
ผมชื่อสรวิทย์ครับ
แล้วเรา
เดี๋ยวไปถาม
ยังไม่ได้ถามเลยลูกยังไม่ได้ถามเลยลูกแย่
อาจารย์ไม่ได้ถาม
เพื่อนเล่นมุกค่ะเพื่อนเล่นมุก
อ๋อเล่นมุก
อ๋อ
แย่จัง หันมีสีสันนะเรานะอันนี้ก็หลังจากที่คาบที่แล้วอาจารย์ก็สอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไปนะก็
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ยังงงเลยลูกตอนที่อาจารย์สอนน่ะอาจารย์เลยมาวันนี้ก็หลังจากครั้งที่หนึ่งจบไปเนาะคาบหนึ่ง
อาจารย์ย้อนหน่อยครับสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อ๋อ ครับ
ค่ะ
วันนี้สงครามโลกครั้งที่สองนะ
ค่ะ
อาจารย์จะไป
ครับ
speed เลยเพราะว่า
ทำไม
อาจารย์ประชุมอ่ะ
อ๋
อ๋อ
ประชุมนักเรียนนี่คือ
อ ได้ครับอาจารย์
ปัญหานะ
ค่ะ
เริ่มแรกเลยนะอาจารย์จะเล่าให้ฟังก่อนนะสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันจะมีเกิดขึ้นอยู่สองฝ่ายก่อนนะนักเรียนจะมีฝ่ายอักษะ
ครับ ครับ ครับ
กับสัมพันธมิตรนะเริ่มแรกเนี่ยคือปัญหามันเกิดจากประเทศนี้
ครับ ประเทศอะไรครับอาจารย์
ประเทศนาซีเยอรมันลูก
อ๋อ
อ้าว
มัน ครับ
ได้ยินแต่เยอรมันทำไมมีนาซีด้วย
ก็ตอนนั้นเขาสถาปนาประเทศเขาใหม่ขึ้นมาใช้ขึ้นนำหน้าว่านาซีไงลูก
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
เขาเปิดศึกเป็นการบุกโปแลนด์ก่อนลูกแล้วการบุกโปแลนด์เนี่ยคือนโยบายของเขาเนี่ยคือการกำจัดชาวยิวนะลูกนะเขาเลยจะทำให้เขาครับผม
ครับ อาจารย์ครับ ทำไมต้องกำจัดชาวยิวครับ
คือผู้นำในเยอรมันเนี่ยเขาคิดว่าชาวยิวเนี่ยมาทำการเบียดชาวพื้นเมืองก็คือชาวเยอรมันของเขาเนี่ยไม่ให้มีอาชีพนะลูกก็เลยทำให้เขากำจัดไงลูกแล้วทีนี้โปแลนด์เนี่ยชาวยิวนี่อยู่เยอะ
ครับครับ ครับ
ก็เลยเล็งไปที่โปแลนด์ก่อนลูก
ครับอาจารย์ครับ
โดยครับผม
ทำไมไม่ไปอิสราเอลครับ
ตอนนั้นอิสราเอลยังไม่ก่อตั้งลูกตอนนั้นยังเป็นประเทศปาเลสไตน์อยู่
อ๋อ เด็กชายรามีเป็นชาวปาเลสไตน์
ใช่ใช่ลูกอย่างนั้นเด็กชายรามี่ลูก ทีนี้พอบุกโปแลนด์กันลูกบุกโปแลนด์ชนะโปแลนด์นะลูกเขายึดโปแลนด์ได้นะลูก
ครับ
ก็เลยมีทำให้สองประเทศนี้คืออังกฤษและฝรั่งเศสที่มีสนธิสัญญาช่วยเหลือโปแลนด์เนี่ยเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นลูกแล้วก็เกิดการสู้รบกัน
ครับ
และภายใต้เยอรมันครั้งนี้มีการปฏิวัติเป็นระบอบเผด็จการแบบฟาสซิสต์นะลูกอิตาลีก็เลยปฏิบัติ
คล้ายๆคล้ายๆเดอะฟาสเหรอฮะ
ทำการรัฐประหารด้วย ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
The Fast ฮะทำให้มีการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงประเทศเป็นฟาสซิสต์แบบนาซีเหมือนกันทำให้เข้าร่วมอีกครั้งด้วยนะครับลูก
ครับ ตอนนั้นของจักรวรรดิอิตาลีผู้นำชื่ออะไรครับ
เบนิโต มุสโสลินีลูก
เขาเป็นใครครับ
เขาเป็นคนที่ทำการปฏิวัติประเทศอิตาลีให้เปลี่ยนเป็นประเทศแบบให้เป็นแบบเผด็จการเป็นแบบที่เขาคิดนะลูก
อ๋อ
หลังจากที่ประกาศสงครามกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะลูกเยอรมันก็ได้ไปผนวกดินแดนอันใกล้ๆก็คือประเทศฮังการีด้วย
ครับ
ผนวกดินแดนให้มาเป็นฝ่ายอาสาแบบพวกเขาด้วยนะฮะ
จะหล่นแล้วครับอาจารย์
ครับอาจารย์จับแล้วนะฮะ ทีนี้พอเมื่อผนวกเสร็จแล้วที่จักรวรรดิญี่ปุ่นเนี่ยมาได้ยังไงลูก
ครับ
จักรวรรดิญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มแรกจักรวรรดิญี่ปุ่นต้องการที่จะยึดเอเชียทั้งหมดเลยลูกเพื่อให้อยู่ภายใต้การปกครองของตัวเองเพราะเชื่อว่าเขาเป็นชาติพันธุ์ที่เหมือนเยอรมันนะลูกคือบริสุทธิ์นะฮะ
ครับ อ๋อไม่เสียสิ่ง
ต้องการให้ ไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> ไม่ใช่สิ่งนะฮะก็เมื่อทำการที่เขายึดเอเชียแล้วประเทศแรกที่เขาไปยึดเนี่ยเขาไปยึดที่จีนก่อนลูก
อ๋อไม่ใช่เลย ครับอาจารย์ครับทำไมต้องยึดจีนครับ
ครับผม จีนเป็นประเทศที่ใหญ่มากลูก
อ๋อครับ
เป็นประเทศ
อาจารย์ครับสงสัยครับทำไมนี่เป็นธงของไต้หวันครับ
ครับ ครับ เมื่อก่อน ที่ไต้หวันใช้ธงนี้ต้องถามก่อนจีนใช้ธงนี้มาก่อนเพราะตอนนั้นจีนยังไม่เป็นคอมมิวนิสต์ลูกจีนเป็นประชาธิปไตยภายใต้การปกครองของท่านนายพลเจียงไคเชกลูกเมื่อเจียงไคเชกย้ายไปไต้หวันก็เลยเอาธงนี้ไปด้วยลูก
อ๋อ อ๋อ อาจารย์
จีนเมื่อก่อนใช้ธงนี้นะครับตอนนี้จีนเป็นประชาธิปไตย
อาจารย์สุดยอดมากครับผม มอบให้อาจารย์เลย
เดี๋ยวค่อยกินลูกขอบคุณที่ฝากดูนะฮะ
ครับ
จากนั้นพอยึดจีนเสร็จก็มีการขึ้นฝั่งที่ประเทศไทยด้วยนะลูกที่ชุมพรนะ
ครับ ครับ
ก็เข้ายึดประเทศไทยครับครับ
ที่ไหนครับ
บริเวณชุมพรนะครับที่ชุมพร
อ๋อ
ทีนี้จอมพลปก็เลยต้องยอมครับเพื่อไม่ให้เกิดการเสียเลือดเสียเนื้อนะครับเพราะใช้ไทยเป็นทางผ่านเข้าไปตีพม่านะครับเพื่อต้องการ ชื่อว่าต้องการยึดประเทศที่เป็นอาณานิคมของโลกตะวันตกก็คือพวกอังกฤษและฝรั่งเศสนะครับเพื่อปลดปล่อยนะฮะ
ครับ
จากนั้นเสร็จก็มีการที่จะประกาศสงครามไกลกว่าเดิมลูก
ครับ ที่ไหนครับ
ไปที่เพิร์ลฮาร์เบอร์
โอ้โห
ฮาวายของสหรัฐลูกไปถล่มกองทัพเรือสหรัฐที่เพิร์ลฮาร์เบอร์
ไม่รู้จัก
เดี๋ยวก็รู้จักลูกเดี๋ยวภูมิศาสตร์หนูเจอลูก
อ๋อ
อาจารย์สอนใช่ไหมครับ
อาจารย์ไม่ได้สอนลูกอาจารย์พานุเดชอีกคนนึงเขาสอน
ใครสอนครับ
อ๋อ
ลูก
อ๋อ
ค่ะ
ทีนี้ใช่ครับใช่
ที่หล่อๆใช่ไหมครับ
โอ้เรียนกับเขาไม่รู้เรื่อง
คนนั้นเนี่ย อาจารย์ก็เหมือนกันฟังเขาไม่รู้เรื่องเหมือนกันลูกพอเข้าอเมริกาเสร็จจากนั้นเขาก็เลยแบบมีแนวคิดเหมือนกับพวกสองประเทศนี้นะลูกคือเผด็จการเหมือนกันต้องการครองโลกลูกเขาเลยเซ็นสัญญากันลูกเซ็นสัญญาเสร็จ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทำให้ สหรัฐทนไม่ได้ครับก็เลยต้องเซ็นสัญญาร่วมกับ ประเทศพวกนี้ด้วยครับจีนถูกยึดก็เลยเซ็นสัญญากับ ทางโซเวียตด้วยเพราะว่า เผื่อญี่ปุ่นลุกลานเข้าชายแดนโซเวียตลูกเพราะฉะนั้นเยอรมันก็เหิมเกริมลูก
ครับ ทำไมครับ
เข้าตีโซเวียตครับ
โอ้โห
บุกทางสตาลินเลยลูกสตาลินกราดเมือง
สตาลินนี่คืออะไรครับ
สตาลินคือชื่อเมืองและเป็นชื่อของท่านผู้นำของโซเวียตลูก
โอ้โห
โซเวียตเลยต้องเข้าร่วมด้วยอีกครั้งหนึ่งลูก
อือหือ
ทำไมมันมันจัง
ถือว่าเป็น มันสนุกลูกสงครามเพราะมันเกิดหลายประเทศและประเทศแต่ละประเทศที่มหาอำนาจกันทั้งนั้นลูก
ครับ
จากนั้นก็เกิดสงครามกันลูกแล้วแต่ฝรั่งเศสนี่ถือว่าน่าสงสารลูก
ทำไมครับอาจารย์
เพราะถูกทางด้านกองทัพเยอรมันยึดประเทศได้ลูก
โอ้โห
งานศิลปะก็เกือบก็ถูกขโมยไปหลายชิ้นมากเลยนะฮะ
มีเช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่นภาพวาดโมนาลิซาหรืออะไรอื่นๆเนี่ยก็ถูกยึดไปเหมือนกันนะลูกฝรั่งเศสเลยต้องทำการซ่อนไว้นะฮะ
จ้า ครับ
จากนั้น ก็มีการปลดปล่อยฝรั่งเศสเกิดขึ้นลูกก็คือหลายประเทศเนี่ยร่วมมือกันครับก็คือสหรัฐอังกฤษแล้วก็อีกหลายประเทศนะฮะ
ประเทศอะไรบ้างครับ
ก็เช่นอังกฤษสหรัฐแคนาดาฮะก็เลยเข้าร่วมกันนะเพื่อปลดปล่อยฝรั่งเศสโดยขึ้นที่หาดโอมาฮานะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าวันนี้ว่าวันดีเดย์ฮะ
ครับ อาจารย์ครับผมได้ยินว่าเป็นหาดนอร์มังดีครับ
ครับ นอบังดีโอมาฮาด้วยครับลูกว่าเป็นแนวยาวครับมันบุกมาหมดประมาณ
อ๋อ
5-6 หาดครับ
มีหาดอะไรบ้างครับ
อาจารย์ก็ลืมเหมือนกันนะลูกเพราะมันเยอะมากเลยดังนั้นก็ปลดปล่อยฝรั่งเศสได้ลูกปลดปล่อยฝรั่งเศสได้ที่
ครับ
จะถือว่าโอเคนะเพราะเขาว่าเก่งนะ
ตอนนั้นตอนนั้นใครฝ่ายสัมพันธมิตรใครพามาครับใครเป็นผู้นำ
ครับ เอาท่านนายพลไอเซนฮาวเป็นคนพามาครับผม
แล้วของอักษาครับ
ฝ่ายอักษานี่ถูกนำโดยตอนแรกถูกเป็นเออร์วินลอมเมลครับ
ครับ
ต้องการที่จะป้องกันไทยให้นั้นให้แน่นนะฮะแต่ว่าเขาไม่ฟังผู้นำของนาซีนะฮะเขาก็เลยถูกย้ายไปประจำที่สมรภูมิที่แอฟริกาฮะ
อ๋อ
หลังจากนั้น ก็มีการปลดปล่อยครับประเทศพันธมิตรเรียบร้อยครับปลดปล่อยหมดแล้วโซเวียตก็ทำการ ชัยชนะให้ได้นะครับในสมรภูมิสตาลินกราดชนะเสร็จก็ตีเยอรมันลงมาครับ
ครับ
เมื่อตีลงมาเรื่อยๆครับสหรัฐก็เหมือนกันครับก็ตีไปมันเรื่อยๆเหมือนกันครับโดยประเทศไปปลดแอกอิตาลีครับผู้นำของอิตาลีถูกแขวนคอโดยกลุ่มปลดปล่อยอิตาลีฮะ
นี่เขาเรียกชื่อเล่นว่าอะไรอิตาลีแดง
ครับ ไม่ใช่อิตาลีแดงครับเหมือนกับเป็นฝ่ายปลดแอกอิตาลีครับคือให้ประเทศอิตาลีเนี่ยเป็น
เข้าใจแล้วครับอาจารย์
ประชาธิปไตยเหมือนเดิมนะฮะเพื่อกำจัดระบบเผด็จการของมุสโสลินีไปนะฮะจากนั้นก็ปลดปล่อยเสร็จแล้วก็ทีนี้ก็มาถึงทางบริเวณทางตอนใต้ของเยอรมันนะฮะฝ่ายประเทศนี้
ครับ ครับ
อเมริกาฝรั่งเศสอังกฤษก็เลยเข้าตีทางบริเวณทางตอนใต้ๆขึ้นไปฮะ
อ๋อไล่ขึ้นไปนะ
ส่วน ครับขึ้นไปครับส่วน
ผมคิ้ว
สหภาพโซเวียตก็ตีทางฝ่ายเหนือลงมาเรื่อยๆมาบรรจบกันที่บริเวณ กรุงเบอร์ลินนะฮะเมืองหลวงของเยอรมันครับกรุงเบอร์ลินเยอรมันแตกเมื่อแตกพ่ายเสร็จ
ๆครับ เบอร์อะไรครับ
เบอร์ลินฮะ
เบอร์รับแขก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่แล้วเบอร์ลินนะเบอร์ลินเมื่อเบอร์ลินแตกนะฮะเยอรมันเลยต้องประกาศยอมแพ้สงครามในครั้งนั้นครับ
โอ้ย ครับ
ส่วนญี่ปุ่น
ทำไมครับอาจารย์
ยังไม่ยอมแพ้สงครามครับ
ทำไมเขาดื้อจังครับ
เขาถือว่าเขาเหมือนเขาทะนงตนว่าเขาเก่งมากครับผม
ครับ
ทำให้สหรัฐก็เลยทำการใช้ระเบิดรุ่นใหม่ของเขา
ชื่อว่าอะไรครับ
คือระเบิดปรมาณูครับมีชื่อว่าแฟตแมนและลิตเติ้ลบอย
โอ้โห
ทิ้งที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิครับ
วันที่เท่าไหร่ครับ
อาจารย์ก็ลืมเหมือนกันนะฮะวันที่เท่าไหร่แต่ญี่ปุ่นแพ้สงครามครับเพราะต้องยอมแพ้เพราะว่าประชากรสองเมืองที่โดนทิ้งไปเนี่ย
5 เมษายน
เสียเป็นหลายแสนเกือบล้านคนนะฮะ
โอ้โหแย่
ได้ข่าวว่านักบินที่ขับเครื่องบินไปทิ้งระเบิดนี่คือรู้ข่าวเป็นบ้าเลยนะฮะเพราะว่า
น่ากลัวจังอาจารย์
ฆ่าคนไปเยอะมากกับระเบิดแค่เป็นลูกใหญ่ๆนะฮะไม่คิดว่าจะล้างเมืองได้ขนาดนี้นะฮะ
ครับ โอ้โห
สงครามจบลงครับประเทศที่พวกนี้ครับคือผู้แพ้สงครามครับ
ครับ
นาซี เยอรมันถูกแบ่งเป็นสองภูมิภาคครับคือตะวันออกและตะวันตกครับปกครองโดยอีกฝ่ายหนึ่งของสหรัฐปกครองครับอีกฝ่ายหนึ่งเป็นของโซเวียตครับ
ครับ
ส่วนทางด้านอิตาลีครับกลับมาปกครองแบบเดิมครับญี่ปุ่นพ่ายแพ้สงครามปิดประเทศครับเพื่อพัฒนาประเทศใหม่ประเทศไทยถูกในฐานะผู้แพ้สงคราม
ครับ ทำไมครับอาจารย์
เพราะว่าไปเข้ากับญี่ปุ่นและญี่ปุ่นแพ้ไทยเลยต้องแพ้ด้วยแต่มันดันมีขบวนการเสรีไทยครับ ทำ
ครับนำโดยใครครับ
นายปรีดีพนมยงค์ครับ
โอ้โหเขามีรหัสว่าอะไรครับ
ชื่อว่ารูทครับในไทยครับรหัสชื่อรูทครับ
โอ้โห อาจารย์เก่งมากเลย
โดยหอที่เขาเป็นส่งเอกสารซิกๆกันเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณโดมของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ยนะฮะ
เฮ้ยใกล้ๆเรานี่เอง
ใกล้ๆเนี่ยครับใกล้ๆนี่เองฮะฉะนั้นเมื่อเขาไปเจรจากันแล้วหลายประเทศนะครับอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย ประกาศว่า ไม่ไทยไม่ใช่ผู้แพ้สงครามครับแต่ว่าเซ็นที่ว่าต้องยอมญี่ปุ่นเพราะว่า
ครับ โดนบังคับใช่ไหม
เนื่องด้วยเพราะว่าโดนบังคับครับใช่ครับโดนบังคับถูกต้องนะครับพระเดชคุณพูดถูกนะฮะ
มีของรางวัลไหมครับ
ไม่มีฮะ <laughs> อยากจะมีคะแนนหรือไม่นะฮะดังนั้นสงครามก็จบลงนะฮะแล้วต่อไปก็จะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาจารย์จะมาเข้าเรื่องของสงครามเย็นนะฮะ
ครับ ดีใจจัง สงครามมีสงครามเย็นด้วยเหรอครับ
ค่ะ
มีครับหลังจากสงครามครั้งที่สองจบลงสงครามเย็นเกิดขึ้นครับเพราะสองครับ
มัน รบกันกลางฤดูหนาวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับผม มันเป็นสงครามการแข่งขันทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์ไปประชุมแล้วนะครับ
อ๋อครับ ครับ
ครับเจอกันครับ
นักเรียนทำความเคารพขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณคัรับเจอ
บ
ะ
กันครับ